เด็กๆ คะวันนี้เราจะไปดูปลานะคะกับพี่ตุลคนหล่อขอทำดี เย้ ไปกันดีกว่า
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ตุลย์ ภากรนะครับ วันนี้ตุลก็มาเป็นตัวแทนของสุดสัปดาห์นะครับ คนหล่อขอทำดีปีที่ 17 นะครับ กับ Pass the Love Forward ทำความดีด้วยหัวใจส่งผ่านด้วยความรักครับผม วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ผมจะได้พาน้องๆนะครับ จากมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับบ้านเสือใหญ่มาเที่ยวกันที่ SEA LIFE Bangkok ที่นี่นะครับผมก็อยากให้น้องๆนะครับมาสร้างแรงบันดาลใจกับธรรมชาติใต้ทะเลกันนะครับผมเพราะวันนี้เนี่ย น้องๆมากันแบบเยอะมากแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เป็นพี่เลี้ยงของน้องๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกับผู้บริหารของทาง SEA LIFE Bangkok กันก่อนนะครับว่าแคมเปญนี้แล้วก็เขามีอะไรแบบอยากให้น้องๆได้ประทับใจกับ SEA LIFE Bangkok บ้างครับสวัสดีครับพี่อ้ำ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้
ค่ะ
SEA LIFE Bangkok แบบช่วย รับรองน้องๆจากมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมครับผม
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนะคะสู่ SEA LIFE Bangkok ค่ะก็จริงๆของเรานะคะก็เป็นอควาเรียมนะคะที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะคะ
ครับ
เราเปิดมานานมากแล้วนะคะปีนี้ก็จะครบปีที่19ปีหน้าก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่20 แล้ว
จริงๆ พี่อ้ำผมมาตั้งแต่มันเปิด
อ๋อเหรอคะ
ที่นี่ใช่ครับตั้งแต่ผมอยู่ม.
ตั้งแต่เด็ก
ต้นม.ปลายก็คือผมก็คือแบบเป็นแฟนคลับของแบบ พ่อพี่น้องๆสัตว์ทะเลในนี้เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ดีใจมากวันนี้ก็ได้ส่งต่อความรักส่งต่อประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆรุ่นใหม่
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะคะจริงๆที่นี่ก็จะมี สัตว์น้ำนานาชนิดนะคะแล้วก็ มีอย่างฉลามนะคะมีเพนกวิน
มีเพนกวินด้วย
ซึ่งเรามี 2สายพันธุ์แล้วนะคะถ้ามาตอนแรกๆอาจจะเห็นแค่1สายพันธุ์
เอาเหรอครับ ครับ
ตอนนี้เรามีถึง2สายพันธุ์แล้วนะคะแล้วก็ยังมีกระเบนมี นากเล็กเล็บสั้นนะคะก็มีอีกหลากหลายสัตว์มากที่จะให้ทุกคนได้ มาพบประสบการณ์มาเรียนรู้แล้วก็มาค้นหาความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตที่ใต้ท้องทะเล
พี่อ้ำครับสำหรับปลายปีนี้ทาง SEA LIFE Bangkok มีแคมเปญอะไรพิเศษสำหรับครอบครัวหรือว่าเด็กๆไหมครับ
แน่นอนค่ะในทุกปิดเทอมนะคะโดยเฉพาะเดือนตุลาเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่เราจะเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นมานะคะเพื่อจะทำให้ทุกคนได้เข้ามา revisit กันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวนะคะก็จะมาพบสีสันสดใสประสบการณ์ใหม่ๆนะคะที่เราเตรียมพร้อมไว้แต่ขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวให้รอติดตามใกล้ๆ
โอ้ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวอุบนะฮะสำหรับปลายคลิปหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวแค่ทางสุดสัปดาห์เขาแบบโพสต์แคมเปญของ
นะคะ
SEA LIFE Bangkok
ได้ ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่อ้ำมากนะครับผม
ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะค่ะ
ได้ครับเด็กๆเด็กๆครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมพร้อมไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหมไปไหม
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
พร้อมยังครับ ไปบ้าง ตอนนี้นะครับอยู่กับน้องแพรใหม่กับนัชชาบ๊ายบายกล้องเร็ว มาโซนแรกกันแล้วใช่ไหมเด็กๆโซนแรกนะครับก็จะเป็นโซนโพรงหินอำพรางนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาจะ display สัตว์ที่ อยู่ใต้ทะเลแล้วเขาจะชอบอยู่ตามซอกอยู่ตามปะการังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ต้องสังเกตดีๆว่าจะมีตัวไหนออกมาบ้างครับ เห็นไหมสุดหล่อเห็นไหม เจ็บ <laughs> กลัวไม่ครบ ไหนมีอะไรอีก ต่อไปนะฮะเราจะไปดู feature ใหม่นะครับผมที่นี่เขาจะมี Shark Mission นะครับก็จะเป็นตู้ Interactive นะครับสามารถสัมผัสแล้วจะมีปลาแบบว่าว่ายกับมือเรานะฮะส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น glass เป็น mirror ที่สามารถมองลงไปเห็นปลาฉลามจริงๆว่ายอยู่ข้างล่างได้เลยครับไป บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายน่ารักไหม เห็นอะไรตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง อะ นี่อะไรนีโม่ไหมนีโม่ใช่ไหม เห็นไหมเห็นมาน้ำไหม เห็นหน้าน้ำไหม อันนี้ใบมีดโกนไหมเหมือนมีดโกนเหมือนมีดเลย เคยเห็นตัวนาคไหมนี่เห็นนอนอยู่ไหมนี่โอ้น่ารักจังเลยนู่นครับเห็นไหมอยู่บนหินนี่ ตัวอะไรอ่ะเหมือนหนูไหม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โซน Rock Pool นะครับก็จะเป็นโซนที่น้องๆนะครับจะได้เห็นปลาแบบใกล้ๆและแต่ละอย่างเนี่ย texture ของจริงเขาเป็นยังไงนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยตอนนี้กำลังจะให้อาหารนกเพนกวินเลยครับก็เดี๋ยวน้องๆจะได้ดูการให้อาหารนกเพนกวินสดๆกันเลยครับ ดูเร็วน่ารักจังเลย บ๊ายบายเลยเนี่ยเขายิ้มให้แล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว Station ต่อไปนะครับตอนเด็กผมชอบมากเลยจะเป็น jellyfish นะครับผมก็จะเป็นแมงกะพรุนหลายพันเลยนะครับแล้วก็เขาจะแบบมี display ไฟด้วยให้มันแบบน่าตื่นเต้นนะครับไปดูกันดีกว่าใช่ไหมชอบแมงกะพรุนไหม ไปค่ะ ใหญ่มากมันนอนอยู่ใช่ไหมดูดิ ดูเร็วดูเร็ว เมื่อสักครู่นะครับเราได้ผ่านเข้ามาแล้วนะครับสำหรับอุโมงค์ที่แบบโอ้โหทุกคนจะได้เห็นปลาฉลามเห็นกระเบนกันแบบว่า 180 องศานะครับผมส่วนผ่านเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น fish row นะครับจะเป็นห้องที่ไว้นั่งดูแบบ ทอดสายตาดูปลาไปเรื่อยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีไฮไลท์ก็คือเป็นผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยมณีนะครับผมก็สวยมากเลยอยากให้เข้ามาดูกันครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ส่วนท้ายของกิจกรรมกันวันนี้แล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจะนั่งดูปลากันก่อนที่จะออกไปอุโมงค์ด้านนอกนะครับผมรู้สึกว่า ด้วยความเป็นเด็กเนี่ยเราก็ชอบเห็นสัตว์อยู่แล้วชอบเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะครับผมพอเราได้เจอโลกแห่งความหลากหลายที่นอกจากเราเห็นสัตว์ได้ตามปกติบนบกเนี่ยพอเราได้ดูสิ่งที่รู้สึกมันมีสีสันสิ่งที่ขยับต่างๆแบบเขาจะได้เรียนรู้อยากรู้อยากเห็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจที่ในอนาคตเนี่ยเขาจะได้สามารถต่อยอดกับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆหรือว่า ต่อยอดกับเป้าหมายการเรียนรู้ของเขาในอนาคตได้อย่างดีมากเลยครับ
เด็กๆวันนี้มีความสุขยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างเจอเด็กๆวันนี้
น่ารักผมชอบแบบเด็กๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้องๆให้ความร่วมมือน้องๆแบบว่ามีแบบความน่ารักของแต่ละคนเนี่ยแบบไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยชอบกับบรรยากาศโลกใต้ทะเลกันมากๆนะครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้น้องๆน่าจะได้รับแรงบันดาลใจหลายๆอย่างไปแล้วก็จะไปเล่าให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มาวันนี้รวมถึงแบบที่บ้านของเขาฟังด้วยว่าวันนี้เขาได้มีประสบการณ์ดีๆที่ SEA LIFE Bangkok ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ sudsapda เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็มองเห็น ส่วนเด็กๆที่ยังขาดการสนับสนุนนะครับผมรู้สึกว่าส่วนนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกับอนาคตที่น้องๆเขาจะโตไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเราต่อไปนะครับผมก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับร่วมกันสนับสนุนแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็คอยมองเห็นส่วนที่เขาเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนแบบนี้แล้วก็ให้เขาได้รับโอกาสเท่าเทียมกับคนที่ได้รับโอกาสอย่างปกติไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวถ้ามีแคมเปญหน้าเดี๋ยวตุลมาช่วยอย่างแน่นอนครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สุดสัปดาห์ด้วยนะครับ ไปดูฝั่งนู้นแล้ว ว่ายมาแล้วเนี่ยชี้ตัวที่มันว่ายมาเร็ว